เดียวหรือมันอย่างเดียวเนี่ย ข้อเสียเป็นหยังว่า มันมันต้องให้เกิดโครงการอื่นๆว่าทำไมบ่เฉพาะว่าเราปลูกอ้อยราคาอ้อยมันก็ดีอยู่แล้วปลูกมันมันก็ดีอยู่แล้ว เพราะว่าหยังค่ะมีผู้ใดบอกหนูได้บ่ คันเราปลูกพืชอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเกิด ราคาแม่นบ่ค่ะ
เป็นต้องปลูกปลูกปลูกไอ้ต้นไม้ที่ว่าทั้งสปกนี่สนับสนุนเต็มแปลงเลยค่ะแล้วคนจะเข้าใจว่าเออตรงนี้ปลูกอ้อยนะบ่สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้บ่เกี่ยวค่ะปลูกในคู่ก็ได้ ถือว่าที่ห้าไร่แม่นเจ้าสิปลูกหาต้นหรือสิบต้นแต่ว่าพื้นที่ห้าไร่ได้รับผลประโยชน์จากใบไม้หาต้นหรือสิบต้นถือว่าประสบความสำเร็จในแปลง หาไร่ประมาณนี้ค่ะขอให้เอาไปปลูกในเขตปฏิรูปที่ดินบ่เอาไปปลูกในที่โฉนด ค่ะเพราะว่าอย่างเพราะว่า คนที่มาเข้าร่วมมือนี้เนาะมาจากหลายหมู่ปะคะ จากหลายหมู่เนาะอ่ะหนูหนูหนูขอความร่วมมืออย่างหนึ่งนะคะมาอบรมมือนี้ ให้มีแต่ละหมู่มีเอาง่ายๆมีมีหัวหน้ากลุ่มแต่ละหมู่นะคะหรือว่ามีตัวแทนของแต่ละหมู่ ซอยอย่างเดียวก็คือถ่ายรูป ถ่ายรูปตรงแปลงที่ว่าจะปลูกในเขตสปก แล้วก็รูปรูปผู้เจ้าของแปลง นะคะอยู่ดีบ่ก็คือเจ้าของแปลงที่เขามาร่วมมือนี้บ่มีกรณีเสียชีวิตบ่มีเนาะค่ะเนาะบ่มีเสียชีวิต ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าผู้ที่มานั่งอบรมมือนี้เป็นลูกเป็นหลานก็ได้ แต่ว่าที่เป็นของแม่ก็ได้เป็นเป็นเป็นอย่างกันก็ได้ค่ะขอให้มีความสัมพันธ์ว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นเครือญาติได้ค่ะบ่เป็นอย่างแต่ว่าขอความร่วมมือคือช่วยถ่ายรูปตรงที่จะปลูกก่อนเข้าร่วมโครงการให้ประมาณสามรูปมุมซ้ายมุมขวามุมกว้างแล้วก็รูปเจ้าของเจ้าของแปลงเนี่ยค่ะเจ้าของที่ ค่ะเพื่อที่ว่าเขาจะเอามาเฮ็ด เฮ็ดเอกสารประกอบเพื่อที่จะของงบประมาณมาซื้อต้นไม้ให้นี่ล่ะอะไรก็บอกนะคะแม่เดี๋ยวจะลงไปดูว่าเออมีมะค่ากี่ต้นพยุงกี่ต้นไม้แดงจักต้นมีตะเคียนจักต้นย่างหน้าจักต้นเดี๋ยวจะสอบถามอีกแล้วค่ะขอให้มีต้นไม้อยู่ในห้าสิบแปดชนิดไม่ใช่ว่าต้องมีห้าสิบแปดนะแม่มีสิบชนิดก็ได้ ค่ะ หาชนิดก็ได้บ่ได้บ่บ่บ่เกี่ยวแต่นะคะเฮ็ดให้แล้วแหละคือยังพ้นท้องเมืองสวนธรรมบุรีเฮ็ดแล้วในปีหกเจ็ดค่ะยังไงก็ต้องทำให้เสร็จเพราะปีหน้าหนองพอกรออยู่ เขาต้องเฮ็ดค่ะอบรมถามว่าอบรมแล้วเมื่อใดวันนี้เดือนมีนาหนูต้องอบรมแล้วหมดเด้ไม่ได้อบรมเฉพาะโครงการมานะเกษตรที่จอยเห็นตอนนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นศิลปาชีพ วิสาหกิจชุมชนมีทั้งแปลงใหญ่มีทั้งอินทรีย์มีทั้งทฤษฎีใหม่มีสุแนวเด้สปกบ่ได้ให้ตะทีตะหน้าค่ะบ่ได้ให้ตะทีตะหน้าก็คือให้ที่ให้หน้าเพิ่นไปแล้วก็ต้องปรับปรุงก็คือให้ในเรื่องของการพัฒนาพัฒนาก็คือให้ที่ไปแล้วเพิ่นสิปรับปรุงแบบใดในแปลงของเฮาประมาณนี้นะคะก็อย่างเช่นว่าเออก็ส่งเสริมก็จังเรื่องของต้นไม้ก็ให้นะคะ จะได้ประมาณคนละร้อยกว่าต้นเด้อต้นไม้บอกไว้ก่อนสำหรับมือนี้ที่เห็นนะคะ จะเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์มือนี้จะได้พูดละประมาณได้พูดบ่ประมาณละได้พูดละสามกระสอบเด้อค่ะมือนี้พูดละ อ่ามือนี้มือนี้จะให้ในส่วนของปุ๋ยไปก่อนส่วนต้นไม้ก็ จะพยายามเคลียร์ให้แล้ว อาจจะได้ประมาณเมษาเพราะว่าหนูจะเคลียร์งบประมาณออกคือกันทีนี้ต้นไม้ได้มาแล้วอย่าเพิ่งไปปลูกเด้อมันจะตาย เอาเอาอันนี้ไปก่อน เพราะว่าละคนเมษาไปปลูก มันบ่มีฝนเนาะมันสิตายเสียดายต้นไม้ว่าเป็นหยังดอกเนาะ ค่ะเคยเคยเคยแจกมาแล้ว แต่ว่าคุณละคนเอาเอาตั้งไว้ข้างโอ่งเป็นปีกับมาปลูกก็มีเด้ อยากได้ซื้อๆเห็นหมูได้ก็อยากได้ต้นไม้เขาให้มาอบรมก็มาอยากได้ต้นไม้เอาไปแล้วเพราะเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจอยู่ใส่ทางองค์ ทางองค์ก็มีเพราะฉะนั้นผู้ที่มาเด้ออย่าให้ลงไปพอค่ะอย่าลงพอแต่ว่ารับรองว่าจะบ่ลงสู่เฮียนดอกสิลงไปเฮียนไหนก็น่าไปเฮียนนี่ละ ประมาณนี้ เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดมาปีที่แล้วเนาะปีนี้ปีที่แล้วก็เฮ็ดมาประมาณสามสิบไร่ ลงแต่เฮียนลงเฮียนกำนันเฮียนเดียว ที่เหลือก็บ่บ่ปานใดค่ะป้าป่ายเนาะปีที่แล้วพาไปเมืองงานอยู่ที่มุกดาหารและบึงกาฬแต่ว่าปีนี้ด้วยงบประมาณที่เขาได้นายกมาสาจักหน่อย งบประมาณก็เลยบ่ได้มาในส่วนของการเมืองงานก็ได้มาเป็นส่วนของอบรมนะคะ ส่วนเมืองงานก็เอาไว้ปีหน้าแล้วกันท่านผู้ใดสิอยากไปเฮ็ดต่อเพราะว่ามื้อนี้เป็นขั้นหนึ่งวนาเกษตรจะมีอยู่สามขั้นไหนที่หัวไร่ปลายนา หรือว่าอยู่ในที่โคกหนองนากับปลูกได้ในแปลงของทฤษฎีใหม่ปลูกได้ ไม่เกี่ยวกับการทับซ้อนโครงการอื่น หรือว่าหน่วยงานอื่นปลูกได้เมื่อขอให้เป็นที่สปกนะคะปลูกได้ค่ะว่าจำเป็นต้องว่าต้องปลูกกลางไร่นาในหัวไร่ปลายนาในคันแท่นาคู่นาขอให้อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินนั่นก็คือวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์เขาคือปรับเปลี่ยน แต่ที่นี่ต้นไม้ที่เขาสิประชาคมเนาะขอให้หนึ่งเป็นไม้หนึ่งไม้มีค่า ไม้มีค่าหูจักกันอยู่เนาะเป็นพวกพยุงยางนาอย่างสิแต่ว่าไม้มูนี่ อ่าบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องอ่าบ่ต้องเสนอกันขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าทั้งนี้ทางสปกจะขอไปที่เพาะชำกล้าไม้ของจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ที่เสลภูมิมีผู้ใดรู้จักวะคะอยู่ตรงเนินๆน่ะ ตรงเนินๆเวลาเขาเขามาจากร้อยเอ็ดมันอยู่เนินอยู่ฝั่งซ้ายมือ ก่อนเขาเส อ่าเดี๋ยวสปกจะขอจะขอมาทางนั้นแล้วเอามาปลูกพวกไม้ป่าจะขอให้ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามถึงห้าพันต้น ในเรื่องของไม้ป่าพยุงยางนาหรือว่าพวกไม้ป่าแต่ตรงนี้อยากให้เสนอเป็นไม้ผล เป็นไม้สมุนไพรอย่างเช่นว่าลองกองลิ้นจี่มะพร้าวน้ำหอมมะนาวมะม่วงจังสินะคะมะม่วงเบาเด้อช่วงนี้หรือเป็นเป็นผู้มักกินเองกับจ๊ะผู้อื่นอาจจะบ่มักนำอ่าเป็นมะม่วงเป็นอย่างนี้สินะคะ ค่ะ กับอะไรนะ ตอนนี้เพิ่นอยากให้ส่งเสริมปลูกมันเป็นตระกูลของอ่า ตระกูลนรงค์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าพวกพวกค่ะเป็นเป็นตระกูลนี่เนาะทางสปกก็อยากให้ปลูกมันชื่ออะไร
มะค่าโมงบ่
จำสายพันธุ์ไม่ได้แต่ว่ามันตระกูลเดียวกันกับไม้ไม้เอกฐินรงค์นี่แหละค่ะคือตอนนี้เขาอยากส่งเสริมอยากให้ปลูกแล้วมันก็ใหญ่เร็วเนาะต้นไม้พวกนี้
ไม่กระจินนรงค์ บ่แม่นไม่อยู่บ่
ค่ะไม่ผลเสนอได้นะคะปีที่แล้วปลูกยี่เอเสนอมายี่สิบชนิดกว่าชนิดผู้แจกที่เป็นลมอย่าเอาหลายเลยเด้อเอาจักสิบสิบห้าใช่ปะพอดีหนูว่าสิบห้าชนิดเนาะอืมลองลองลองคิดมึงว่าอยากได้ต้นนี้อย่างเรามาปลูก
จ้ะม่วง
อืมเอาเอาเป็นว่าปลูกให้มันได้สมุนไพรสมุนไพรที่เป็นอย่างข่าตะไคร้หรือว่าเขาต้องหละมั้งมันสิพอได้อยู่สมุนไพรเนาะอ่าคิดลองลองคิดมึงนะคะอ่าถามว่าปุ๋ยปุ๋ยก็เอาไปไว้ทะล่องพื้นละกันเนาะพวกคุณสิเอาอย่างมาแจกปีที่แล้วเอาอย่างมาแจกรู้บ่เอากระช่างบกเอากบเอาปลามาแจกไปบ้านไหนก็บอกหัวหน้ามาเอาปลาไปกินเด้อเอาปลาไปกินเด้อไปยังไงหัวหน้าไม่ได้อยู่กินปลาจักมืออะไรว่างั้นเนาะ
แซ่บอยู่ สมาชิกในครอบครัวก็ได้นับบัดนี้
ปีนี้เอาปุ๋ยมาให้ลองพื้นต้นไม้ละกันเนาะเอาเป็นปุ๋ยละกันจ้ะถ้าเอาปลาเอาอย่างมาให้มันก็บ่แม่นหนาฝนเอาง่ายๆย่านมันตายแต่สิไปปล่อยใส่ละย่ามนี่ค่ะตายคักๆบ่เหลือหรือว่าให้คืออีหลีนะคะนางนภาพรคำนาค่ะเป็นนักวิชาการปฏิรูปที่ดินปฏิบัติการค่ะเหตุงานเกี่ยวกับกลุ่มยุทธศาสตร์และการปฏิรูปที่ดินแต่เห็นงานในส่วนของการงานจัดที่ดินงานออกโฉนดงานพัฒนารับเกษตรกรเข้าไปกับพ่อเลยค่ะอยู่อาคารสามอยู่อาคารสามอยู่ตึกสามนะคะอาคารแรกเข้าไปสปกอาคารที่หนึ่งอยู่ตรงต้นไส้จะเป็นตึกเป็นตึกที่เกี่ยวกับธุรการค่ะเป็นงานธุรการนะคะขับบนจะให้เพิ่นเว้าเขาเนื้อหาสาระเพิ่นว่าสิบ่ไปใส่มาใส่เลยมื้อนี้เพราะว่าถ้าจอยเว้ามื้อนี้เที่ยงโตแล้วนั้นก็เรียนเชิญเนาะจากทางเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะค่ะให้เพิ่นได้แนะนำโตแล้วค่ะได้คุยกับพี่กับน้องเฮาค่ะค่ะ
ขอบคุณท่านหัวหน้าจอยนะคะเพิ่นเว้าเว้าดีดีเนาะเว้าให้ฟังแฮงม่วนนะคะเอาเมื่อกี้เฮากะแนะนำไปรอบนึงแล้วนะคะจำได้บ่บุ <laughs> นะคะจำไม่ได้หรอกเนาะเออหนูก็เป็นคนความจำสั้นคือกันนะคะเว้าหยังไปแนวอาภัสสรนะคะอาภัสสรศรีสุภาพนะคะกับหัวหน้าเสน่ห์นะคะไปไสก็มีเสน่ห์นะคะเพราะว่าเราไปนำนะคะ อะไรเป็นคนมีเสน่ห์แต่ว่าคนที่บ้านเพิ่นน่ะมีของแท้นะคะหัวหน้าเอนะคะเมื่อกี้เฮากะสรุปนะคะสรุปน้อยนึงเนาะเว้าเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเดี๋ยวออกจากโพยเนาะเพิ่นเพิ่นให้หัวข้อหนูมาอยู่นะคะเดี๋ยวสิไปเดี๋ยวสิว่าได้ครบตามที่เพิ่นให้โจทย์มานะคะก็คือสรุปก็เนาะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะข้อแรกนะคะความพอประมาณนะคะก็คือดำเนินชีวิตในทางสายกลางเนาะสายกลางก็คือไปตรงๆแม่นบ่ <laughs> บ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ความประมาณความมีเหตุผลนะคะ มีเหตุมีผลนะคะ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะคะ ก็คือจังเรื่องรายได้นะคะ เขาบอกว่าให้มีมากกว่าหนึ่งหนึ่งทางนะคะรายได้นะคะ ตอนนี้เขาก็ ผู้ใดหลายกว่าสองทางมีบ่คะรายได้
นะครับที่ไม่ให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องเจ้าตำบล คอนสวรรค์นะครับบ้านนาแพงของเฮาเมื่อหลายบ้านในวันนี้ครับ นะครับ เรื่องสภาเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับปีนี้ครับปีที่ สามที่สี่แล้วนะครับที่สปกเขาจัดขึ้นเพื่ออยากให้พื้นที่ของ เขตปฏิรูปที่ดินนี้ สีเขียวชุ่มชื่นนะครับ แล้วก็มีความ เป็นดูอยู่ดีกินดีของพ่อพี่น้องมีความกินดีมีความยั่งยืนขึ้นนะครับในการประกอบอาชีพทางการเกษตรเอาพยายามเอาโครงการต่างๆนะครับมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับกับเมื่อนี้นะครับเมื่ออ้างหันท่านวิทยากรได้บอกไปตอนเช้านะครับว่า ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ข้อที่จำบ่ได้บ่ครับว่าไม่มีใหม่อหย่างแน่ ข้อที่จำได้บ่คือลืมแล้ว
ไม้ไผ่
เพิ่นบอกเขาก็แล้วว่างใดๆเลยเด้ ไม่ใส่ซอยนี้มีอย่างแน่จำได้ว่า
ไม้
หนึ่ง
ไม้ไผ่
ป่าสามสามอย่างประโยชน์สี่อย่างหนึ่งไม้ใช้สอย มีใหม่อย่างแน่ครับ เอาไปอย่างละใส่สอย เออเมียนครับ เอาเอามันอธิษฐานอีกนะครับล้อมหัวเนาะ เอาไปใส่สอย สองไม่ไม่อยู่ไม่กินไม่ไม่หยัง ไม่ดูกินได้เนาะเออ ไม่ดูกินได้โอ้เอาใบแห่งงัวแม่นว่าเอาใบแห่งงัว เออครับเอาอย่างที่สามใหม่ยังครับเอา จำได้ปะ ไม้เศรษฐกิจเป็นอย่างไรไม่เพิ่มมูลค่าให้เฮาครัวเรือนเฮามีรายได้เพิ่มขึ้น ไม่หยัง
ไม่ย่างว่ะ
ตัด เออ อย่างหน้าเออเฮ็ดให้เฮ็ดขึ้นน้ำเนาะ
ไม้เศรษฐกิจ
เฮ็ดปวก
ยางนา เก็บเห็ดตัว
ครับกับมีไม้ประดู่ไม้พะยูงพวกนี้นะครับ
บอกบอกมาเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปคัด ถ้ามันไปตรงกันกับของโพนทองมันมันก็คือ ได้ แต่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยหนีกันดอก เพราะว่าเสกับโพนทองการปลูกก็ต่างกันแหละจริงๆเลยไม่ต่างกัน
อะไรก็เพิ่มได้ค่ะ
มีเยอะอยู่ทุกประการ ทั้งทั้งแต่นี้กับเป็นของอยู่เองเพราะว่าเกษตร